สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุขุมาภรณ์ ฮั่วจั่นค่ะ อยู่หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าสิบแปด รหัส หนึ่งห้าแปด วันนี้นะคะจะมาอธิบายเกี่ยวกับลักษณะการทำงานนะคะ การเตรียมงาน การปฏิบัติงาน แล้วก็ปัญหาพร้อมการแก้ไขปัญหาแต่ละงานที่ดิฉันแล้วก็เพื่อนๆห้อง ห้าสิบแปด เนี่ยได้ทำกันนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายนะคะทั้งหมด สาม งานด้วยกันค่ะ งานแรกนะคะคืองานพิธีเปิดโครงการอบรมรูปแบบการท่องเที่ยวโรงแรมนะคะ ในสังคมในหัวข้อเที่ยวทั้งทีต้องมีเทรนด์ สองพันยี่สิบ ค่ะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมชั้น สี่ ตึกมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ลักษณะการทำงานจะเป็นเกี่ยวกับการเสวนาตอบคำถาม หน้าที่ที่ดิฉันได้รับมอบหมายในวันนั้นคือ พิธีกรดำเนินงานในช่วงพิธีการเช้าพร้อม entertain ในตอนเช้า เพื่อให้นักศึกษาผู้ร่วมงานรู้สึก relax ในตอนที่แขกรับเชิญมาถึงงานแล้ว แขกรับเชิญในที่นี้คือ พี่กอล์ฟเทยเที่ยวไทยหรือคุณกิติพัฒน์ชรารักษ์นั่นเองค่ะ การเตรียมงาน ในส่วนของการเตรียมงานนะคะ ก่อนจะถึงวันจริง เราก็จะมานั่งประชุมกันทั้งห้องนะคะ แล้วก็ร่วมกันออกความคิดเห็นต่างๆนะคะ อย่างแรกเลย เราก็จะมาประชุมกันเรื่องหัวข้องานค่ะ ว่าจะตั้งชื่ออย่างไรให้เข้ากับโจทย์ที่ได้รับจากอาจารย์มา ซึ่งจะต้องตั้งให้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในโรงแรมในสังคมค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็ช่วยกันตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ชื่อที่เหมาะสมกับงานนี้มานะคะ นั่นก็คือเที่ยวทั้งทีต้องมีเทรนด์ สองพันยี่สิบ ค่ะ พอเราได้ชื่องานแล้วนะคะ เราก็จะมาหาสถานที่ค่ะ แล้วก็คิดจำนวนผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะ พร้อมจำนวนอาจารย์กับแขกรับเชิญนะคะ ว่ารวมทั้งหมดอะกี่คน จากนั้นนะคะก็จะคิดจำนวนเก้าอี้แล้วก็โต๊ะนะคะ ว่าจะจัดในรูปแบบไหนนะคะ สุดท้ายก็ จะคิดกันนะคะว่าจะจัดในรูปแบบของ theater ค่ะ คือเหมือนโรงหนังค่ะ แต่ว่าเว้นตรงกลางไว้นะคะ คือจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ซ้ายกับขวาค่ะ ซึ่งตรงกลางที่เว้นไว้นะคะ จะเป็นทางเดินให้กับแขกในงานนะคะ แล้วก็ผู้ร่วมงานเพื่อที่จะสะดวกในการเดินนะคะ แล้วก็การมองเห็นพี่ลูกกอล์ฟนะคะ ในการเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนธีมงานในการเสวนาครั้งนี้นะคะ โต๊ะนะคะเราก็จะจับเป็นลายผีเสื้อนะคะ สีม่วงนะคะ ส่วนโต๊ะของอาจารย์นะคะ ก็จะจับเป็น ลายผีเสื้อนะคะ แล้วก็ลายกระโปรงสีฟ้าค่ะ แล้วก็จะมี การตกแต่งนะคะภายในด้วยดอกไม้สวยๆเล็กๆน้อยๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการจัดหน้าที่นะคะว่าใครจะทำหน้าที่อะไร จะแบ่งออกให้ชัดเจนนะคะ เพื่อการทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ หลังจากที่แยกหน้าที่ได้แล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการกำหนดเวลานะคะ ว่าจะเริ่มงานตอนกี่โมง พิธีจะเริ่มกี่โมงนะคะ แล้วก็จะจบงานตอนกี่โมงค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นการคิดเมนูอาหารว่างนะคะ ว่าจะเอาเมนูอะไรนะคะ ในการเสิร์ฟให้กับอาจารย์แล้วก็แขกรับเชิญค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการคิดบทพิธีกรนะคะ แล้วก็คำถามที่จะถามพี่กอฟนะคะ ซึ่งคำถามเนี่ยจะต้องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโรงแรมนะคะ ในสังคม การปฏิบัติงานในส่วนของการปฏิบัติงาน ดิฉันได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในตอนเช้า แล้วก็ entertain ให้กับผู้ร่วมงานในตอนเช้านะคะ เพื่อ relax แล้วก็ทำการผ่อนคลายให้กับผู้ร่วมงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของงานเพื่อนต่างๆนะคะ ก็จะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายกันไว้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของคนที่โทรประสานงานกับพี่ก๊อฟนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนหรือว่าถึงตรงไหนแล้วนะคะ เมื่อพี่ก๊อฟมาถึงงานแล้วนะคะ ก็จะมีคนนะคะคอยประสานงานกับพิธีกรในตอนเช้า นั่นก็คือดิฉันเองค่ะ เพื่อที่จะได้พร้อมในการพูดเปิดพิธีในตอนเช้านั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ เมื่อพี่ก๊อฟเนี่ยมาถึงงานแล้วนะคะ ก็ เป็นการพูดเปิดพิธีในตอนเช้านะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของคนที่เสิร์ฟอาหารให้กับอาจารย์แล้วก็พี่ก๊อฟนะคะ แล้วต่อมานะคะจะเป็นส่วนของพิธีกรในการถามคำถามแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เพื่อเสวนากับพี่ก๊อฟค่ะ แล้วก็มีการเปิดให้ผู้ร่วมงานเนี่ยได้มีการถามคำถามกับพี่ก๊อฟนะคะ แล้วก็จะให้พี่ก๊อฟเนี่ยได้ฝากข้อคิดแล้วก็ความรู้กับผู้ร่วมงานด้วยค่ะ มีการมอบของที่ระลึกให้กับพี่ก๊อฟนะคะ แล้วก็พร้อมถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่ก๊อฟได้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะจะเป็นการพูดขอบคุณพี่ก๊อฟนะคะ ก่อนที่พี่ก๊อฟเนี่ยจะไปรับประทานอาหารแล้วก็เดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพค่ะ ปัญหาและการแก้ไขปัญหานะคะ ปัญหาก็จะมีเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะคะ การแก้ไขปัญหานะคะก็คืองานสามารถออกมาได้ดีนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยสามารถแยกได้นะคะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานค่ะสองนะคะก็จะเป็นเรื่องของอาจารย์นะคะที่จะต้องเอ่อมาพูดเปิดงานนะคะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยอาจารย์ท่านนี้เขาติดธุระนะคะ ไม่สามารถที่จะมาพูดเปิดงานได้ทันเวลาค่ะ การแก้ไขปัญหานะคะก็คือในงานนะคะวันนั้นได้มีอาจารย์ที่เชิญมาร่วมงานอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยได้เชิญอาจารย์อีกท่านที่มาร่วมงานเนี่ยมาเป็นพิธีกรในการเปิดงานครั้งนี้ค่ะ จึงทำให้งานเนี่ยผ่านลุล่วงไปด้วยดีค่ะ งานที่สองนะคะ จะเป็นโครงการสมาชิกวุฒิสภานะคะ พบปะประชาชนแล้วก็เยาวชนค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่งนะคะ ที่ตึกสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ลักษณะการทำงานจะเป็นงานเกี่ยวกับโครงการการหารือหรือพบปะกันนะคะ ในส่วนของงานวันนั้นนะคะ ดิฉันทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารแล้วก็ของเบรกนะคะ ให้กับคนที่มาร่วมงานในวันนั้นค่ะ การเตรียมงานก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆค่ะ กลุ่มแรกนะคะ จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์ การจัดเบรก พวกแก้วกาแฟ ช้อนกาแฟ แล้วก็จานต่างๆ ที่จะเอาไว้ใส่ของเบรกนะคะ แล้วก็การจัดตกแต่งของเบรกนะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มของคนที่เสิร์ฟนะคะ ก็จะมีการฝึกเดินเสิร์ฟแบบจริงจังนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟโดยการใช้จานแล้วก็อุปกรณ์นะคะ มาวางไว้บนถาดเสิร์ฟนะคะ เพื่อที่จะเดินเสิร์ฟจริงค่ะ เพื่อวันจริงเนี่ยจะได้เสิร์ฟแบบสง่างามนะคะ แล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ การปฏิบัติงานในวันจริงก็จะแบ่งไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ใครจัดเบรกก็จะไปทำหน้าที่ของการจัดเบรกนะคะ ใครตกแต่งของเบรกนะคะ ก็จะไปตกแต่งของเบรกค่ะ ในส่วนของคนที่ทำหน้าที่เสิร์ฟนะคะ ก็จะทำหน้าที่เสิร์ฟนะคะ เอ่อ ไปรอรับของเบรกนะคะ จากคนที่จัดเบรกนะคะ ที่เขาจัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปเสิร์ฟให้กับแขกค่ะ ปัญหาและการแก้ไขปัญหา ปัญหาหลักๆ คือเรื่องของอุปกรณ์ที่จะจัดเบรกต่างๆไม่ครบ โดยที่ไม่มีการคำนึงถึงแขกที่มาร่วมงาน จำนวนแขกร่วมงานเนี่ยเยอะกว่าอุปกรณ์ที่ต้องใส่ของเบรกค่ะ จึงทำให้ต้องหาอุปกรณ์เพิ่ม การแก้ไขปัญหาคือการไปยืมอุปกรณ์ทางสาขา การท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปยืมอุปกรณ์ที่ตึก สิบห้า ชั้นนะคะ ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ จึงทำให้อุปกรณ์เนี่ยเพียงพอต่อการจัดของเบรกแล้วก็การเสิร์ฟให้กับแขกในงานนี้ค่ะ งานที่สามนะคะ จะเป็นงานประชุมลงนามโครงการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษานะคะ ในวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง ตึกสิริวรปัญญาค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ลักษณะการทำงานจะเป็นงานเกี่ยวกับโครงการการหารือหรือพบปะกันนะคะ ในส่วนของงานวันนั้นนะคะ ดิฉันทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารแล้วก็ของเบรกนะคะ ให้กับคนที่มาร่วมงานในวันนั้นค่ะ การเตรียมงานก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆค่ะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นการเตรียมอุปกรณ์ การจัดเบรก พวกแก้วกาแฟ ช้อนกาแฟ แล้วก็จานต่างๆ ที่จะเอาไว้ใส่ของเบรกนะคะ แล้วก็การจัดตกแต่งอของเบรกนะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันค่ะ กลุ่มที่สองนะคะจะเป็นกลุ่มของคนที่เสิร์ฟนะคะ ก็จะมีการฝึกเดินเสิร์ฟแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ จะเสิร์ฟโดยการใช้จานแล้วก็อุปกรณ์นะคะ มาวางไว้บนถาดเสิร์ฟนะคะ เพื่อที่จะเดินเสิร์ฟจริงค่ะ เพื่อวันจริงเนี่ยจะได้เสิร์ฟแบบสง่างามนะคะแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ การปฏิบัติงานในวันจริงก็จะแบ่งไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ใครจัดเบรกก็จะไปทำหน้าที่ของการจัดเบรกนะคะ ใครตกแต่งของเบรกนะคะ ก็จะไปตกแต่งของเบรกค่ะ ในส่วนของคนที่ทำหน้าที่เสิร์ฟนะคะ ก็จะทำหน้าที่เสิร์ฟนะคะไปรอรับของเบรกนะคะ จากคนที่จัดเบรกนะคะ ที่เขาจัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปเสิร์ฟให้กับแขกค่ะ ปัญหาและการแก้ไขปัญหา ปัญหาหลักๆ คือเรื่องของอุปกรณ์ที่จะจัดเบรกต่างๆไม่ครบ โดยที่ไม่มีการคำนึงถึงแขกที่มาร่วมงาน จำนวนแขกร่วมงานเนี่ยเยอะกว่าอุปกรณ์ที่ต้องใส่ของเบรกค่ะ จึงทำให้ต้องหาอุปกรณ์เพิ่ม การแก้ไขปัญหาคือการไปยืมอุปกรณ์ทางสาขา การท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปยืมอุปกรณ์ที่ตึก สิบห้า ชั้นนะคะ ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ จึงทำให้อุปกรณ์เนี่ยเพียงพอต่อการจัดของเบรกแล้วก็การเสิร์ฟให้กับแขกในงานนี้ค่ะ